เมื่อราตรีมาเยือน วิญญาณจากโลกอื่น ก็ออกเพ่นพ่านไปทั่ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากเวียดนาม มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Vietnamese Horror Story สองพันยี่สิบสอง ผมต้องขอบอกก่อนนะครับ หนังเรื่องนี้มีอยู่สามตอน ซึ่งแต่ละตอนก็มีความสยองแตกต่างกันออกไป เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละหนึ่งไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับตอนที่หนึ่ง ลานเฮือง หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับดาราสาวที่กำลังเป็นกระแสในยุคนั้น ซึ่งเธอมีชื่อว่าลานเฮือง ไม่ว่าเธอจะทำอะไร คนก็ชอบทำตามไปหมด ขนาดเธอไปนั่งกินน้ำอ้อย ร้านน้ำอ้อยก็ขายดิบขายดี จนชายเจ้าของร้านต้องวาดรูปเธอไว้เป็นที่ระลึก แต่อยู่มาวันหนึ่ง เรื่องน่าเศร้าก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆมีชายปริศนา ได้มากดกิ่งที่หน้าบ้านพอเธอเปิดประตูออกไป ชายคนนั้นก็เอาน้ำกรดสาดเข้าที่ใบหน้าของเธอ จนทำให้เธอเสียโฉม และหลังจากวันนั้นมา ก็ไม่มีใครพบเธออีกเลย บางก็ว่าเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ตัดฉากมาที่ปัจจุบัน ก็พบกับงอกมิน หญิงสาวที่คลั่งไคล้ลานเฮืองเป็นอย่างมาก เธอได้พูดกับแฟนหนุ่ม ว่าสักวันเธอจะดังเหมือนลานเฮืองให้ได้ และตอนนี้ เธอก็เข้ารับการคัดเลือกที่จะเป็นนักแสดงจากค่ายหนังค่ายหนึ่งโดยมีไอเนือ ดาราสาวเจ้าของบ้านคนใหม่ ที่เข้ามาอาศัยแทนลานเฮือง ในวันนั้นงอกมินก็มีคู่แข่งนะครับ แต่ดูเหมือนว่าไอเนือจะเลือกเธอเหมือนเดิม ไอเนือบอกว่าเธอสวยและเป็นธรรมชาติ ก่อนจะจากกัน ไอเนือก็บอกอีกว่า ถ้าเธอได้เป็นนักแสดงเมื่อไหร่ ทุกส่วนในร่างกาย ก็จะเป็นของสาธารณะ ต้องดูแลให้เป็นอย่างดี พอกลับมาที่บ้าน งอกมินก็เริ่มบำรุงใบหน้า แต่ดูเหมือนว่าคืนนั้นเธอจะฝันแปลกๆ นั่นจึงทำให้เธอต้องสะดุ้งตื่น เช้าวันต่อมา งอกมินก็ถูกคู่แข่งเล่นงาน โดยผู้หญิงคนนั้นได้มาฟ้องกับอายเหนือ ว่าเธอมีแฟนอยู่แล้ว พออายเหนือได้รู้ เธอจึงบอกให้งอกมินไปเลิกกับแฟนซะ เพราะการจะเป็นดาราต้องไม่มีพันธะ ในวันเดียวกัน งอกมินก็เผลอหลับไป เธอจึงรีบขอตัวกลับบ้าน แต่ในขณะนั้น เธอดันลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่บ้านของอายเหนือเธอจึงบอกให้คนขับรถกลับไปส่งที่นั่น โดยจะจ่ายค่าจ้างให้สามเท่า แต่พอไปถึง เธอก็เห็นว่าในบ้านมันมืดสนิท เหมือนไม่มีใครอาศัยอยู่ และจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้อง ได้ดังออกมาจากข้างใน ด้วยความเป็นห่วงเธอจึงพยายามจะเปิดประตูเข้าไป แต่ไอเหนือก็ส่งข้อความมาบอกว่าไม่มีอะไรกลับบ้านไปเถอะ พอกลับมาที่บ้านงอกมินก็บอกกับแฟน ว่าเธอรู้สึกแปลกๆแฟนของเธอก็บอกว่าจริง และเขาก็สงสัย ว่าไอเหนือรวยขนาดนั้นน่าจะไปซื้อบ้านหลังใหม่ แต่ทำไมเธอไปซื้อบ้านเก่าของลานเฮือง งอกมินก็บอกนะครับ ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ ก่อนที่ไอเหนือจะไปซื้อบ้านหลังนี้ มีดาราชื่อหงยุ่งได้มาซื้อก่อนแต่เขาว่ากันว่าเธอนั้นหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา เช้าวันต่อมา งอกมินก็จะไปถามกับไอเหนือ ว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นแต่พอไปถึงไอเหนือก็ได้บอกว่าเธอนั้นผ่านการคัดเลือกด้วยความดีใจ เธอจึงลืมเรื่องราวทั้งหมด และในวันนั้น ไอเหนือก็ให้เธอย้ายเข้ามาอยู่ด้วยเพราะจะได้มีเวลาซ้อมการแสดง แต่อย่าลืมนะครับเมื่องอกมินจะเป็นดารา เธอต้องเลิกกับแฟน พวกเขาทั้งสองจึงวางแผนโดยการเลิกกันหลอกๆเวลาที่อยู่บ้านของไอเหนือ พวกเขาก็จะไม่ติดต่อกัน พอถึงตอนค่ำ งอกมินก็เก็บข้าวของมาอยู่ที่นี่ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ เมื่อจู่ๆไอเหนือได้โผล่เข้ามากอดเธอทางด้านหลัง จากนั้นก็บอกว่าการที่จะอยู่บ้านหลังนี้มีกฎอยู่สองข้อ คือหนึ่ง ห้ามขึ้นไปชั้นบนของบ้าน ส่วนข้อที่สองห้ามออกจากห้องในเวลากลางดึกและอย่าเดินไปไหนตามลำพัง พอพูดจบเธอก็เอาซุปมาให้ งอกมินก็กินกินเข้าไป โดยเธอไม่สนใจเลยว่า ในนั้นมันคืออะไร เช้าวันต่อมา ไอเหนือก็ได้พาเธอไปพบกับผู้กำกับแต่ผู้กำกับก็บอกว่า คนที่ลงทุนหนังเรื่องนี้ อยากได้นักแสดงที่เป็นมืออาชีพอย่างน้อยคนที่จะมาเล่นคู่กับคุณ ก็ต้องมีชื่อเสียงระดับหนึ่ง ไอเหนือที่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเธอจะลงทุนทำหนังเรื่องนี้เอง จนเวลาผ่านไปหลายวัน ก็ถึงงานเปิดตัวของหนังโดยไอเนือได้ใช้ชื่อเรื่องว่า โฉมหน้าปีศาจ และหลังจากงานเปิดตัวเสร็จงอกมินก็ได้เอาดอกไม้ มามอบให้กับไอเนือเพื่อแทนคำขอบคุณ แต่เธอก็ถูกเซอร์ไพรส์กลับ โดยไอเนือได้เซ็นโอนกรรมสิทธิ์ยกบ้านหลังนี้ให้เป็นของเธอเลย เธอที่รู้แบบนั้น ก็บอกว่าไม่สามารถรับได้เพราะมันมากเกินไป แต่ไอเหนือก็บอกว่าไม่เป็นไร เยอะกว่านี้ก็สามารถให้ได้ พอถึงตอนค่ำแฟนหนุ่มของเธอก็ติดต่อเข้ามา แต่ใครจะไปคิดล่ะครับ ว่าไอเนือจะเปิดประตูเข้ามาพอดี เหตุการณ์นี้จึงทำให้เธอรู้ ว่างอกมินกับแฟนยังไม่ได้เลิกกัน งอกมินจึงแอบนัดเจอกับแฟนหนุ่มเพื่อที่เธอจะจบเรื่องราวทุกอย่าง เธอบอกว่าไอเหนือให้สิ่งที่เขาไม่สามารถให้ได้ แฟนหนุ่มที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็หาว่าเธอบ้าไปแล้วทั้งที่แต่ก่อนเธอไม่เคยเป็น พอถึงกลางดึก งอกมินก็ได้มาซ้อมบทตามปกติ แต่จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงร้อง ด้วยความตกใจ เธอจึงทำน้ำหกมาโดนหนังสือ จากนั้นเธอก็แอบเดินออกมาข้างนอกเพราะเธออยากรู้ว่าเสียงนั้นมันคืออะไร แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ก็มีเงาประหลาดได้พุ่งเข้ามาเล่นงานเธอ พอถึงตอนเช้า งอกมินก็ได้ตื่นขึ้นที่เตียง และเธอก็คิดว่าเรื่องเมื่อคืนนี้น่าจะเป็นความฝัน ในวันนั้นแฟนของเธอก็ได้มาหาที่บ้าน เขาพยายามร้องเรียกแต่ไอเหนือก็ห้ามไม่ให้เธอออกไป ขณะเดียวกันไอเหนือก็ได้ติดต่อไปหาลูกน้องเพื่อที่เธออยากจะสั่งสอนไม่ให้เขาเข้ามายุ่งอีก ในตอนนั้นงอกมินก็กำลังจะซ้อมบทพอดี แต่จู่ๆเธอก็เห็นว่าในกระดาษมันมีรอยเปื้อนที่คล้ายกับหยดน้ำเธอจึงคิดว่าเรื่องเมื่อคืนเธอไม่ได้ฝันไป ตอนนี้เธอก็เริ่มเอะใจแล้วนะครับเธอรู้สึกว่าที่นี่ มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล พอถึงตอนค่ำไอเหนือก็เอาซุปมาให้เธอกินตามปกติ แต่เธอก็แกล้งทำให้ปากกาหล่น ในขณะที่ไอเหนือกำลังก้มเก็บเธอก็แอบเทซุปทิ้ง ในคืนวันนั้นเธอก็เป็นกระวนกระวาย เหมือนจะนอนไม่หลับ ก็แน่นอนนะครับเพราะในซุปมันคือยากล่อมประสาท ที่ไอเนือแอบใส่มาให้เธอกิน ส่วนทางด้านแฟนหนุ่ม ตอนนี้เขาก็กำลังจะกลับห้อง แต่จู่ๆเขาก็ถูกลูกน้องของไอเนือดักตี จนเขาต้องวิ่งหนี แต่ก็ดันซวย ที่เขาวิ่งไปโดนรถชนจนตาย กลางดึกในคืนเดียวกัน งอกมินก็แอบออกมาข้างนอกเพราะเธออยากรู้ ว่าที่ชั้นบนมันมีอะไร พอเธอเดินขึ้นไป สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอแทบจะเป็นบ้าตาย เพราะเธอเห็นว่าไอเหนือ กำลังถลกหนังหน้าตัวเอง เธอที่เห็นแบบนั้นจึงพยายามหนีออกมาข้างนอก แต่ด้วยความที่แขนขาอ่อนแรง จึงไม่สามารถวิ่งได้ เธอคลานออกมาอย่างเงียบๆแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ถูกไอเหนือเล่นงานจนสลบ พอเธอฟื้นขึ้นมา เธอก็เห็นว่าตรงข้างหน้า ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกจับล่ามโซ่เอาไว้ ซึ่งผู้หญิงคนนั้น ก็ดูกระเซาะกระเซิงผมยาวรุงรัง และที่สำคัญ ใบหน้าของเธอมันได้หายไป ผู้หญิงคนนั้นก็บอกนะครับ ว่าคนที่เห็นไม่ใช่ไอเนือหรอกแต่เป็นลานเหือง ดาราสาวที่เป็นข่าวเมื่อหลายปีก่อน เธอยังไม่ตาย เธอไปเรียนมนต์ดำเพื่อจะเปลี่ยนหน้าคนอื่นมาใส่ และแน่นอนว่าหงยุง ดาราสาวเจ้าของบ้านคนก่อน ก็ถูกเธอใช้หน้ามาแล้ว และสาเหตุที่ทุกคนไม่รู้ คือเธอวางแผนเอาไว้อย่างแนบเนียน ไม่ว่าจะเป็นการโอนเจ้าของบ้านคนใหม่ หรือทรัพย์สินต่างๆ พอลานเหืองได้เดินเข้ามา เธอก็บอกว่าขอบคุณมากๆและตอนนี้เธอก็พร้อมจะส่งไอเหนือไปสู่โลกแห่งความตาย ในขณะนี้เอง งอกมินก็ใช้เศษแก้วแกะเชือกแล้ววิ่งหนีออกไป แต่สุดท้ายเธอก็หนีไม่รอดเพราะทางบ้านถูกล็อกเอาไว้ เธอจึงหนีขึ้นไปที่ชั้นบน แต่ก็ไม่สามารถเปิดประตูได้ หลานเหืองที่ตามมาติดๆเธอก็บอกนะครับว่าไม่ต้องหนี อย่างไงก็ไม่มีทางรอดแต่งอกมินเธอก็ไม่ยอม เธอตัดสินใจคว้าเอาเศษแก้วกรีดไปที่ใบหน้าของตัวเองจนเสียโฉม หลานเหืองที่เห็นแบบนั้น เธอก็คลั่งแทบจะเป็นบ้าเพราะเธอวางแผนเอาไว้ว่า เธอจะใช้ใบหน้าของงอกมินเป็นรายต่อไป ด้วยความโกรธเธอจึงเอาเศษแก้ว จัดการกับงอกมินจนตาย และแน่นอนว่า เมื่อไม่มีใบหน้า ลานเหืองก็ต้องกลับมาหาไอเนือเหมือนเดิม แต่รอบนี้ มันก็ไม่เป็นตามที่คิดนะครับเพราะไอเนือได้ถือเศษแก้วเอาไว้ แล้วเธอก็พุ่งเข้าไปเล่นงานลานเฮืองทันที แต่ก่อนที่หนังจะจบไอเนือก็ต้องการร่างที่เยาว์วัยเหมือนกัน เธอจึงถ่ายทอดเอาวิชาอาคม และเธอก็ได้ติดต่อหญิงสาวหน้าตาสวย เพื่อที่เธอจะเปลี่ยนหน้าเหมือนกับลานเหืองนั่นเอง และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้